ขอไข่ไปหน่อย อ่าสวัสดีจ้า เดี๋ยวเก็บสองฟองครับผม
ราดหน้าห่อไข่นะครับ ไข่เบอร์ศูนย์สองฟองเลยนะ ห้าสิบบาทนะครับ อือหือ
มีกรอบสองห่อครับผม
มีกรอบสองห่อนี่ห้าสิบบาทโอ้โห
เดี๋ยวส่งด้วย เส้นอะไรครับ มานี่ถึงกลับบ้านเฮียเอา
เส้นใหญ่ครับเนี่ย
เส้นใหญ่ด้วยนะ
ผมเอา
เส้นอะไรดี
เส้นใหญ่ครับแต่ผมเอาเอาแค่สามสิบบาทพอแล้วผมกินนิดเดียว
ได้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  เส้นใหญ่สามสิบแล้วเส้นใหญ่สี่สิบ เส้นใหญ่ตักเพื่อสามสิบก่อนเนี่ย สามสิบแล้วอีกอีกชุดแล้วก็เส้นใหญ่สี่สิบเส้นอะไรครับผม
นี่ราดหน้าเส้นใหญ่นี่สามสิบบาทนะ
เอาแค่สาม
ลูกค้าขอมา บอกเอาไม่เยอะ
ไปเลย สอง
นี่ขนาดไม่เยอะนะสามสิบบาท ร้านราดหน้าเฮียอ้วน ตลาดยะโมโคราช
เห็นไหมสามสิบเนาะ
สามสิบสามสิบสี่สิบกำลัง เป็นไรครับผม
ราดหน้าสองจาน
ครับผมจานตังด้วยสองจาน แน่ นั่งเลยครับกี่จานครับสองหรือเปล่าครับผม
อันนี้อันนี้ของเธอ
อันนี้ของใคร มีจานนั่งเลยครับกี่จานครับผมสอง เอาสองเลยเปล่าครับอร่อยครับผม อ่าเส้นใหญ่
เส้นใหญ่มีกุ้งมีอะไรไหมฮะ
ไม่มีนะลุงทำหมูอย่างเดียว
เอาหมูอย่างเดียวโอเคเอาสองครับผม
เอา เอาเอาไข่ ครับใหญ่กรอบหนึ่ง ห่อไข่ใหญ่หนึ่งห่อไข่สามสิบไปสามสิบหมดเลยนะ ไปเลย
เอาเป็นเส้นหมี่กรอบทั้งสองเลยนะครับ
ครับมีกรอบสอง ที่ที่เส้นใหญ่ครับ แล้วก็ และ
แล้วก็มีกระเพราไข่สอง
เปิดตั้งตั้งกรอบสองเลย ตั้งกรอบสอง เส้นอะไรครับผม เฮียไปเลยเส้นใหญ่ ตรงนั้นขายกี่ชุดอ่ะ
อันนั้นได้ ขายสอง
ขายสองชุดใช่ไหม ไปเลยเฮียขายกี่สองชุด